ตอนแรกชายคนนั้นคิดว่ามือของเขาเป็นแค่ตะคริว หรือกล้ามเนื้อกระตุก แต่เพียงไม่กี่วินาที เขาก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับแขนของเขา เขาค่อยๆ ใช้มืออีกข้าง ยกแขนที่ควบคุมไม่ได้ขึ้นมาจ้องมองมันอย่างสับสน เขาพยายามหยิบช้อนอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามจะกิน แขนของเขากลับปัดช้อนกระเด็นไปกลางอากาศ เขามึนงง และยังคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพยายามอีกครั้ง แต่มันก็กลับปัดทิ้งเหมือนอย่างเคย อาจารย์ของเขาที่มองอยู่ใกล้ๆ จึงเอ่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นส่ายหัวและตอบว่าไม่รู้ ทันใดนั้นเขาก็คว้าชามข้าวของอาจารย์ แล้วขว้างไปทางแขกคนอื่น จากนั้นด้วยท่าทางประหลาดเขาก็ขว้างชามของตัวเองใส่แขกที่นั่งอยู่ตรงหน้า เมื่อตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง ผู้เป็นอาจารย์จึงรีบคว้าแขนของเขาไว้เพื่อหยุดยั้ง แต่ก่อนที่อาจารย์จะทันได้ทำอะไรมากกว่านั้นศิษย์คนนั้นก็จู่โจมเขาด้วยพละกำลังมหาศาล ผู้เป็นอาจารย์จ้องมองอย่างไม่อยากเชื่อศิษย์ของเขาที่ปกติดูไม่เอาไหน ตอนนี้กลับเคลื่อนไหวด้วยกระบวนท่าที่แปลกประหลาด ในตอนนั้นเอง อาจารย์ก็ตระหนักได้ว่ามีพลังลี้ลับบางอย่างกำลังควบคุมชายคนนั้นอยู่ เขากระโดดข้ามรั้วแล้ววิ่งตรงไปยังป่าที่อยู่ใกล้ที่สุดที่นั่น เขาได้พบกับชายลึกลับคนหนึ่งที่กำลังประกอบพิธีกรรมประหลาดโดยไม่ลังเล ผู้เป็นอาจารย์ได้พุ่งเข้าไปทำลายแท่นบูชาที่เป็นแหล่งกำเนิดของพลัง ชายผู้ประกอบพิธีจึงเข้าจู่โจมเขาทันที และการต่อสู้ที่ดุเดือดก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่มีฝีมือสูสีไม่แพ้กัน และเมื่อสู้กันอยู่นาน ในที่สุดคู่ต่อสู้พลาดท่าทำให้ผู้เป็นอาจารย์เห็นโอกาส เขาได้ใช้กระบวนท่าในตำนาน และยุติการต่อสู้ครั้งนี้ สุดท้ายพลังลี้ลับนั้นก็ถูกทำลาย และทุกอย่างก็คลี่คลายลง